สวัสดีค่ะ วันนี้อาม่าอยู่ที่ Health Link Clinic นะคะ ความรู้สึกตอนเดินเข้ามาถึงคลินิกใหญ่มาก แล้วก็สวยสะอาดสะอ้าน และบริการดีมาก พอเข้าไปนี่พอเจอคุณหมอนี่รู้สึกใจดีค่ะ มีความรู้สึกว่าโอ้ทำให้เราอบอุ่นอะแล้วเราไม่กลัว ใหม่ๆเราก็ว่าเรายังไม่เป็นอะไรมากใช่ไหมพอมาหาที่ Health Link Clinic นี่คุณหมอก็เปิดจอให้เราดูว่าโอ้อาม่านี่ขั้น2แล้วนะ
ข้อเข่ามันจะเริ่มเสื่อมจากด้านในก่อน เข่าด้านขวาเนี่ยช่องเข่าทางด้านในก็จะมีลักษณะที่ตีบแคบกว่าด้านซ้ายอยู่เล็กน้อย ของอาม่าเนี่ยก็จะอยู่ระยะที่2ก็คือระยะที่เริ่มต้นถึงปานกลางมาตรวจเข่าหน่อยนะครับอาม่าลองงอเข่าสุดๆเลยไอตัวอัลตราซาวด์เนี่ยมันก็จะดูผิวข้อของอาม่าเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีตะปุ่มตะป่ำมีหินปูนเยอะมากน้อยแค่ไหน
ถ้าขั้น4นี่หนักนะโอ้เรามีโอกาสได้รักษาตั้งแต่ที่ยังไม่ถึงขั้น4เราอาจจะต้องผ่าตัด ซึ่งเราก็ไม่อยากจะทำแต่ทางนี้เขามีทางเลือกให้เราคือไม่ต้องผ่าตัด
เดี๋ยววันนี้หมอก็จะทำการรักษาแล้วก็ฟื้นฟูด้วยตัวโปรแกรม Premium PRP เฉพาะที่ Health Link Clinic นะครับ โดยตัวโปรแกรม Premium PRP เนี่ยจะมีตัว Growth Factor มากกว่าโปรแกรม PRP ทั่วไปนะครับ
ก็มีกังวลบ้างนะคะทีแรกอะกลัวมันจะเจ็บแต่ปวดหรือเปล่า แต่พอทำจริงๆก็ไม่ได้เจ็บหรือปวดอย่างที่คิดเท่าไหร่เลยค่ะ คุณหมอมือเบามากนักกายภาพที่นี่เขาชำนาญเครื่องมือนะคะเขาก็รู้ว่าจะต้องใช้กับเราแบบไหนอะไรไง ก็จะคุยกับเราด้วยอะไรด้วยดีมากเลย ประทับใจค่ะมันสบายอะทำเสร็จแล้วมันมีความรู้สึกว่าโอ้ทำไมมันสบายขนาดนี้พอกลับไปเนี่ยเรารู้สึกเลยว่าเรายืนได้นานขึ้น คลินิกที่นี่นะคะผ่านการรับรองมาตรฐานด้านความปลอดภัยและการบริการ AACI เป็นที่แรกและที่เดียวในประเทศไทยและเอเชียแปซิฟิกนะคะ ขอแนะนำค่ะ Health Link Clinic เป็นคลินิกรักษาและฟื้นฟูข้อเข่าเสื่อม โดยที่ไม่ต้องผ่าตัดรักษาได้ตั้งแต่ระยะที่ 1 ถึงที่ 4 ในห้างเดอะไบรท์พระราม 2 ตึกสีส้มดำที่นี่ที่เดียวนะคะ Health Link Clinic
Health Link Clinic เพราะเราคือจุดเชื่อมโยงสุขภาพดี